รีวิวแกะกล่องใหม่ Oppo Reno สิบเอ็ด ห้า จี กันค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะเอามาวางจำหน่ายในปลายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ สำหรับรุ่นใหม่นี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบใหม่นะคะ ดีไซน์ที่แตกต่างจากรุ่นก่อนนะคะ ผิววัสดุนะคะก็จะมี สอง แบบด้วยกันนะคะ มี สอง สีจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีดำนะคะ ถ้าสีเขียวก็จะเป็นแบบเงานะคะ ส่วนสีดำนะคะก็จะคงความเป็น OPPO Gold เหมือนเดิมนะคะ สวยทั้งสองสีเลยนะคะ ไม่หนาไปแล้วก็ไม่บางไปนะคะ จับถนัดมือกำลังดีค่ะ สองแบบสองสไตล์นะคะ เลือกเอานะ เดี๋ยวเปิดเครื่องกันไปดูสเปคภายในกันค่ะ สำหรับขอบด้านข้างนะคะ เป็นขอบจอโค้ง สาม ดี นะคะ ยังคงความแข็งแรงกว่าจอธรรมดาทั่วไปเนี่ยถึง สอง เท่าเลยนะคะ ขนาดหน้าจอกว้างอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ เป็น Full เอช ดี Plus แล้วก็อัตรา refresh rate เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ลื่นไหลนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับ Android สิบสี่ นะคะ เป็น Android เวอร์ชันใหม่ แล้วก็ความจุเนี่ย สองร้อยห้าสิบหก จิก Ram สิบสอง ค่ะ เพิ่มได้อีก สิบสอง จิก เป็น ยี่สิบสี่ จิกเลย ถือว่าอัพมาจากรุ่นก่อนนะคะ รุ่นก่อนจะเป็น Ram แปด แบตเตอรี่นะคะ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็ CPU นะคะ จะเป็น MediaTek Dimensity เจ็ดพันห้าสิบ นะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็จะเป็นกล้องอยู่บน หน้าจอเหมือนเดิมนะคะ กล้องหลังนะคะ ก็มาพร้อมกัน สาม เลยนะคะ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านนะคะ ใช้เป็นเซ็นเซอร์ Sony Lytia หกร้อย มีกันสั่น โอ ไอ เอส แล้วก็ Ultra Wide นะคะ ความละเอียด แปด ล้าน ใช้เป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า นะคะ แล้วก็มีเลนส์ telephoto เนี่ย ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลเลย แล้วก็ใช้เป็นเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์เก้า ค่ะ กล้องหน้านะคะ ให้ความละเอียดมาที่ สามสิบสอง ล้านนะคะ สนใจนะคะ ก็เข้าไปลองเล่นเครื่องที่หน้าร้านกันได้แล้วนะคะ ไปดูอุปกรณ์ในกล่องกันต่อค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาก็จะให้เคสมาตามสีเครื่องเลยนะคะ เครื่องสีเขียวก็จะได้เป็นเคสสีเขียว เครื่องสีดำก็จะได้เป็นเคสสีดำนะคะ ก็ดีกว่าเคสใสนะ เพราะว่าทำให้แบบว่ามันไม่เหลืองง่ายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเข็มจิ้มซิมเหมือนเดิมนะคะ รุ่นนี้นะคะ เขาก็ยังให้หัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จมาเหมือนเดิมนะคะ หัวชาร์จจะเป็น SuperVOOC หกสิบเจ็ด วัตต์นะคะ พร้อมกับสาย ยู เอส บี Type C นะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากศูนย์นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบห้า นาทีนะคะ ชาร์จไวมากนะคะ รุ่นนี้นะคะ เปิดราคามาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ สนใจก็ไปลองเล่นเครื่องกันที่หน้าร้านได้เลยนะคะ